สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับคลิปสอนปักผ้าจาก Wander Warehouse นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนปักถุงผ้านะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นลายเล็กๆ ปักง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็กระจายเต็มถุงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นลายที่หลายๆคนกำลังรอเลงอยู่นะคะ ว่าอยากซื้ออุปกรณ์แต่กลัวปักไม่ได้ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนให้มือใหม่ก็หัดปักกันดำได้ง่าย ๆ เลยค่ะส่วนตัวอุปกรณ์นะคะ ทั้งเข็มไหมผ้าแพทเทิร์นนะคะ เรามีขายที่ ไลน์ ไอ ดี at Wander Warehouse นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการปักเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือแพทเทิร์นที่เราจะปักในวันนี้นะคะ ก็คือเราเอามาพับนะคะ เป็นขนาดที่ใส่เข้าไปในถุงได้ ถ้าใครซื้อเป็น pattern card นะคะ จะสแกนใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วเอามาพับก่อนก็ได้นะคะ พอมาพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็คือสอดเข้าไปในถุงผ้าเลยนะคะ แล้วก็วางในตำแหน่งที่ต้องการค่ะ โดยในการวางเนี่ยนะคะ ระวังอย่าชิดขอบผ้ามากเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะใส่สะดึงยากนะคะ จะปักยาก เราพยายามให้มันอยู่กลางถุงนะคะ แบบนี้ค่ะ ถุงผ้าที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ เป็นถุงผ้าดิบขนาดเล็กนะคะ ที่ขนาด สี่สิบห้า บาทค่ะ เราก็คือจัดให้ตำแหน่งตามต้องการนะคะ จากนั้นปุ๊บเรานะคะจะใช้เป็นปากกาหมึกล่องหนนะคะ ก็คือเป็นปากกาหมึกที่หมึกจะระเหยหายภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เราก็ปากกาหมึกล่องหนนะคะ มาวาดตามลายที่เราสามารถมองทะลุผ่านผ้าได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครซื้อเป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสที่มันมีความหนานะคะ เราไม่สามารถมองเห็นลายทะลุผ่านผ้าได้เหมือนกระเป๋าผ้าดิบแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าต้องลอกลายด้วยกระดาษคาร์บอนนะคะ ส่วนวิธีลอกลายด้วยกระดาษคาร์บอนลองดูคลิปอื่นๆของ Wander Warehouse ในช่อง YouTube ของเราได้ค่ะ มีสอนไว้หลายคลิปเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ลอกลายลงบนถุงผ้าที่มันขนาดใหญ่กว่าถุงอันนี้นะคะ ต้องการขยายลายให้มันเต็มถุงผ้านะคะ ก็ใช้การขยับแพทเทิร์นข้างใต้ผ้าเนี่ยนะคะ เลื่อนไปในตำแหน่งที่มันดูโอเคนะคะ แล้วก็ลอกลายตามไปเรื่อยๆ มันก็จะทำเป็นถุงผ้าที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ พอเราลอกลายเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ ก็คือการใส่สะดึงค่ะ ซึ่งสำหรับลายนี้เราแนะนำเลยนะคะ ควรใช้เป็นสะดึง สาม นิ้ว เพื่อที่ว่าตัวสะดึงนะคะ มันจะได้เข้าถึงมุมผ้ามุมกระเป๋าต่างๆ ได้ง่ายกว่าสะดึง สี่ นิ้วหรือ ห้า นิ้วค่ะ วิธีการใส่สะดึงนะคะ เราคือแกะสะดึงออกจากกัน เอาสะดึงวงข้างในนะคะ ใส่เข้าไปในกระเป๋าผ้านะคะ ใส่ทีละมุมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยขยับสะดึงทีหลังนะคะ หลังจากเราปักเสร็จส่วนนั้นๆแล้วนะคะ แล้วก็สะดึงตัวนอกนะคะ ครอบไปเลยค่ะ แล้วก็ไขให้ตึงนะคะ แล้วก็ดูเนื้อผ้าให้มันตึงพอดีด้วยนะคะ จะได้ปักง่ายๆค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บไขให้แน่นค่ะ แล้วพอเราปักส่วนนี้เสร็จเราค่อยถอดสะดึงออก แล้วก็ย้ายไปปักในตำแหน่งถัดไปค่ะ เข็มที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะคะ คือเข็มเล็กคละขนาดนะคะ เนื่องจากลายปักของเราจะเล็กและละเอียดมากๆนะคะ เนื่องจากแพ็คหนึ่งมันมีเข็มมาหลายเล่มนะคะ เราเลยจะใช้วิธีในการที่สนเข็มทิ้งไว้เลยนะคะ เนื่องจากเราจะใช้ไหมสีซ้ำๆมันจะได้ปักได้เร็วนะคะ ใครอยากรู้วิธีการสนเข็มการมัดปมนะคะ หาดูได้ที่คลิปสอนปักมือพื้นฐานของ Wander นะคะ เราสอนไว้ในหลายคลิปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มปักกันเลยนะคะ เราจะเริ่มปักจากเกสรดอกไม้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ด้วยไหมสีเหลืองสามเส้นย่อยนะคะ กับเทคนิค satin stitch หรือการปักทึบค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จากวิธีการปักทึบนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนนะคะ ก็คือเริ่มจากเราจะปักเป็นโครงคร่าวๆของการปักทึบอันนี้ก่อนนะคะ นั่นก็คือเราจะปักตำแหน่งซ้ายสุดของรูปทรงนะคะ ก็คืออันเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ซ้ายสุดของวงกลม แล้วเราก็ค่อยๆเถิบถัดมานะคะ โดยยังไม่ต้องให้เนียบมากนะคะ แต่ว่าในการปักโครงนะคะ จะเป็นการเตือนตัวเองว่าเรานะคะจะปักให้เส้นทั้งหมดนะคะ ขนานกับโครงอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราปักเป็นเส้นบนลงล่างนะคะ แล้วก็คือปักเป็นโครงคร่าวๆว่าเดี๋ยวเราจะปักเป็นเส้นลงแบบนี้ อันนี้เราก็คือปักเส้นโครงนะคะ จนเต็มรูปทรงวงกลมนะคะ ซ้ายไปขวาเลยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาคือการปักทึบแล้วนะคะ ก็คือเราจะปักย้อนกลับนะคะ แต่คราวนี้นะคะ เราจะปักเส้นนะคะ ให้มันเรียงตัวติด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 กันไปหมดนะคะ มันจะได้เกิดเป็นระนาบทึบค่ะ เราก็คือปักเป็นบนลงล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปักทึบ แล้วก็แทรกเติมไปตามช่องว่างที่เราได้ปักทิ้งไว้จากตัวโครงค่ะ พอเราปักครบหมดทั้งลายนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เทคนิค satin stitch ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะสอนการมัดปมหลังผ้านะคะ เนื่องจากสะดึงเราค่อนข้างเล็กนะคะ เป็นสามนิ้ว เราจะสอนเทคนิคมัดปมนั่นก็คือ เราเอากรรไกรนะคะ มาตัดไหมของเราออกเลยนะคะ ความยาวประมาณเท่าในคลิปที่เห็นนะคะ จากนั้นนะคะ ไหมเรามีสามเส้นย่อยใช่ไหมคะ เราก็คือแยกสามเส้นย่อยเนี่ยนะคะ ที่มันพันๆก่อนนะคะ ให้มันออกเป็นสามเส้นย่อยที่ชัดเจนพอแยกไหมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็คือใช้มือนะคะ มัดปมธรรมดาเลยค่ะ เหมือนเงื่อนพิรอดอะค่ะ ให้เกิดเป็นปมหลังผ้านะคะ ด้วยมือตามปกติ พอมัดปมนะคะ จะมัดสักเป็นปมสักสองชั้นหรือสามชั้นนะคะ แล้วก็เอากรรไกรตัดที่ไหมที่เกินออกมาได้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้ปมหลังผ้าแบบง่ายๆแล้วค่ะ ถ้าใครปัก satin stitch ได้แล้วนะคะ ก็คือสบายแล้วนะคะ เพราะว่าลายนี้เกือบทั้งลายนะคะ ใช้เทคนิค satin stitch เกือบหมดเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวเราจะสอนให้ดูอีกอันก็คือการปักกลีบดอกไม้นะคะ เราจะใช้เป็นปัก satin stitch เหมือนกัน แต่ว่าแนวการปักของเรานะคะ จะปักเป็นรัศมีนะคะ ล้อมรอบตัวเกสรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เริ่มเหมือนกันเลย ก็คือเป็นการปักนะคะ เส้นโครงคร่าวๆนะคะ เพื่อเตือนตัวเองว่ารัศมีมันจะเป็นแบบนี้ เรานะคะก็คือปักส่วนที่ซ้ายสุดของกลีบส่วนกลางกลีบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะก็คือจะปักส่วนขวาสุด อันนี้คือเป็นโครงเพื่อบอกทิศทางของ satin stitch เรานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บพอมีโครงแล้วเราก็คือปักย้อนกลับไปให้เต็มพื้นที่ค่ะ อันนี้นะคะปักโครงเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็คือการปักทึบค่ะ ก็คือปักตามช่องว่างที่เหลือนะคะ เรียงตัวกันล้อมรอบเป็นรัศมีให้ครบทั้งวงดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปักจนครบแล้วก็จะได้เป็นรัศมีดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ รู้สึกปัก satin stitch จนคล่องแล้วนะคะ จริงๆ อยากทำให้เร็วขึ้นก็ไม่ต้องทำโครงเลยก็ได้นะคะ จะปักแบบสดๆ เรียงไปเรื่อยๆเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามือแม่นพอค่ะ อย่างน้องดอกไม้สีม่วงอันนี้นะคะ ก็คือเราปักสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำโครงนะคะ ก็ปักเรียงไปเรื่อยๆ มันก็ได้ออกมาเหมือนกันค่ะ ก็ตอนปักนะคะ ก็คือต้องใจเย็นๆนิดนึง พยายามเล็งตำแหน่งขึ้นลงให้ดีๆนะคะ ลายปักของเราก็จะไม่เบี้ยวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวดอกไม้สีม่วงค่ะ ต่อมาส่วนตัวก้านนะคะ เราก็คือทำง่ายๆเลยค่ะ ปักเป็นเส้นขึ้นลงนะคะ สองเส้นคู่กันนะคะ ก็คือเสร็จเลยค่ะ พอเราปักตำแหน่งที่หนึ่ง สมมติว่าปักเสร็จแล้วนะคะ เราก็คือทำการเลื่อนสะดึงนะคะ ถอดออกมานะคะ แล้วก็ย้ายสะดึงไปปักตำแหน่งถัดไปนะคะ เพื่อให้มันเต็มทั้งผลงานถุงผ้าของเราค่ะ เทคนิคต่อมาที่เราจะสอนนะคะ ก็คือเทคนิค split chain นะคะ ใช้ทำกลีบดอกนะคะ คล้ายกลีบดอกทานตะวันนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือเราปักขึ้นมานะคะ ที่ตำแหน่งตรงวงเกสรนะคะ และเอานิ้วโป้งมือซ้ายนะคะ กดไหมไว้ แล้วก็ปักเข็มกลับไปที่ตำแหน่งใกล้ๆเดิมนะคะ พอเราดึงเข็มจากด้านหลังผ้านะคะ เราก็คือจะเกิดเป็นห่วงของกลีบดอกห่วงที่หนึ่ง อันนี้คือตัวห่วงนะคะ แล้วก็เราจะทำเป็นตัวล็อก โดยการปักนะคะ ขึ้นมาที่ตำแหน่งปลายกลีบนะคะ ให้มันทะลุห่วงที่เรากดไว้เมื่อกี้นะคะ ดึงไหมให้ตึง เราก็ได้เป็นกลีบ แล้วก็ปักเป็นตัวล็อกนะคะ โดยการปักอ้อมไปข้างนอกห่วงนะคะ แล้วก็คือปักลงไปข้างหลังผ้า ก็คือเป็นตัวล็อกให้ปลายห่วงเราอยู่ในตำแหน่งกลีบที่เราต้องการค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีละกลีบทีละกลีบจนครบทั้งวงของดอกไม้อันนี้เลยค่ะ อันนี้พอทำครบแล้วนะคะ ก็คือเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคการปักดอกไม้ด้วยเทคนิค split chain ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะปักกิ่งของเจ้ากิ่งสามแฉกอันนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ปักเหมือนกิ่งไม้อันอื่นๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเส้นคือหนึ่ง stitch นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปักขึ้นนะคะ แล้วก็ปักลงค่ะ ก็เพียงนี้ก็ได้เป็นกิ่งแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือเจ้าปุ่มนะคะ บนกิ่งนะคะ เราจะเทคนิค French knot นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เราสอนกันบ่อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองมาย้ำอีกทีนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราทำอันแรกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองพร้อมกันเลยนะคะ วิธีการปัก French knot นะคะ ก็คือปักแทงทะลุขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งที่ต้องการจะทำปมนะคะ ก็คืออันนี้คือตรงปลายกิ่งนะคะ ก็คือเล็งให้ดีแล้วก็ปักขึ้นมา ดึงไหมขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ วางสะดึงไว้กับโต๊ะนะคะ เอามือซ้ายนะคะ พันไหมที่ปลายเข็มประมาณสองรอบนะคะ แล้วก็คือปักหัวเข็มกลับไปตำแหน่งใกล้ๆเดิม ดึงไหมโดยที่นิ้วโป้งมือซ้ายนะคะ ยังจับตัวไหมนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเราก็คือดึงให้ไหมนะคะ มันเกิดเป็นปม แล้วปล่อยนิ้วโป้งตอนสุดท้ายสุดเลยนะคะ ก็คือจะได้เป็นปม French knot ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ ก็คือแทงทะลุขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งที่เราจะทำปม ดึงไหมขึ้นมานะคะ อันนี้ไหมพันกันนิดนึง ดึงขึ้นมานะคะ วางสะดึงลงกับโต๊ะ แล้วก็เอาไหมพันปลายเข็มสองรอบนะคะ แล้วก็เอาเข็มนะคะ แทงกลับไปที่ตำแหน่งใกล้เดิม นิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มือขวาเราก็คือดึงเข็มให้ทะลุผ่านผ้านะคะ แล้วปล่อยนิ้วโป้งมือซ้ายตอนท้ายสุดก็จะเป็นปมที่สวยงามแบบนี้ค่ะ ส่วนส่วนอื่นๆของลายนะคะ ก็คือจะเป็นเทคนิค satin stitch เกือบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวใจส่วนเชอร์รี่นะคะ ซึ่งเป็นลายเล็กๆ คิดว่าทุกคนน่าจะปักได้ ลายนี้นะคะก็คือทำไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากลายมันเล็กและมีหลายแบบนะคะ เรารู้สึกทำไปแล้วมันไม่มีความเบื่อค่ะ อันนี้นะคะ พอเราปักเสร็จครบทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้ เราก็คือสามารถถอดสะดึงออกมาได้เลยนะคะ และอันนี้ก็คือลายที่เราปักเสร็จทั้งผืนนะคะ เราก็คือเอาไปรีดให้เรียบนะคะ แล้วจะได้เป็นถุงผ้าที่สวยงามค่ะจบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนปักดอกไม้บนถุงผ้านะคะ เป็นแบบ pattern นะคะ ใครอยากได้ pattern ลายนี้นะคะร้าน Wander มีขายนะคะ ชื่อ pattern Spring นะคะ เบอร์ สามสิบเก้า ค่ะ ทักมาสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีชุดอุปกรณ์งานปักอยากปักผ้าแบบนี้บ้างนะคะ เรามีขายเป็นชุดอุปกรณ์เลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at wander warehouse นะคะ เรามีขายทั้งชุดอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ตัวลายแพทเทิร์น แล้วก็ตัวถุงผ้าด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบงานฝีมือ ชอบงานปักนะคะ สนใจอยากติดตามคลิปสอนต่างๆนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่นะคะ Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube Channel Wander Warehouse นะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์พวกเราได้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม Wander Warehouse ค่ะ
Wander Warehouse.